รู้สึกว่าบ้านเราเนี่ยเหนียวนะครับ
เหนียวฮะ
นะบน เหนียวคือไม่ไม่ลงสักทีบนความบนความโซนที่สูง
ใช่ใช่ใช่
นะครับ ผมกำลัง พยายามตรวจดาวโจนส์ฟิวเจอร์อยู่นะครับอ่ะนี่เป็นประเด็นแรกนะฮะ ตัวดาวโจนส์ฟิวเจอร์เนี่ยในภาพที่เห็นเนี่ยนะครับ โดยหลักการใหญ่เนี่ยจะเห็นได้ว่าหัวมันเนี่ยยังหลั่นลงอยู่ นะครับยังหลั่นลงอยู่แล้วก็ใน
ฮะ
ระดับ นาทีนะที่กำลังเปิดอยู่นี่นะครับ เอ่อ เกรงว่าตรง สามหมื่นสี่พันแปดร้อย เนี่ยยังเป็นอุปสรรคอยู่ นะครับถ้าผิดก็อาจจะเป็น
ครับ
สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย นิดนิดนิดนะครับคือหมายความว่าโทษนะครับ <coughs> ดาวโจนส์ฟิวเจอร์อาทิตย์นี้ มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับที่จะลงมา สามหมื่นสี่พันสองร้อย นะครับในในระยะสั้นนี้เลยนะครับตอนนี้มันอยู่ สามหมื่นสี่พันหกร้อย กว่า
ครับ
นะครับเอ่อแล้วก็ ถัดจาก สามหมื่นสี่พันสองร้อย ลงมาเนี่ย น่าจะยังไม่ลงทันที นะครับน่าจะเด้งก่อนแถว
อืม
สามหมื่นสี่พันสองร้อย ทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยนะฮะจากปัจจุบันเนี่ยลงมา สามหมื่นสี่พันสองร้อย เนี่ยพอ สามหมื่นสี่พันสองร้อย แล้วน่าจะดีดกลับมาปัจจุบันใหม่ แล้วแล้วค่อยลง
ครับ อืม
นะครับนั้นจะเห็นได้ว่าในต้นสัปดาห์ <coughs> ถ้าหากว่าดาวโจนส์ฟิวเจอร์เนี่ยยังไม่ได้ลงไปนะครับให้คาดไว้ก่อนว่าเดี๋ยวมันจะมีช่วง ไม่อังคารก็พุธอะไรที่มันเริ่มเริ่มถอยลงมาละนะครับแถวสามหมื่นสี่พันสองร้อย
หมายหมายหมายถึงว่าโดยโทนดาวโจนส์ฟิวเจอร์แล้วเนี่ยยังเป็นโทนเรื่องของการ การการที่จะพักฐานต่อถูกไหมฮะคุณกีรติฮะ
เอ่อใช่ครับคือถ้าเป็นตัวเลขเลยคือไอ้ สามหมื่นสี่พันหกร้อย กว่าเนี่ย ไม่น่าเทรดฟิวเจอร์ของดาวโจนส์นะครับเพราะว่าตรง
ฮะ ฮะ
สามหมื่นสี่พันแปดร้อย บวกลบเนี่ยมันน่าจะลงมา สามหมื่นสี่พันสองร้อย ทีนี้การลงมา
ครับ
สามหมื่นสี่พันสองร้อย แล้วดีดเนี่ย ก็จะทำให้ SET Index เนี่ยอาจเป๋ได้ในอย่างน้อยชั่วขณะ
อืมอืมอืม
นะครับพูดง่ายๆว่าจะเก็งกำไรอ่ะของเซ็ตเนี่ยโดยหลักการของเซ็ตนะให้รอ สามหมื่นสี่พันสองร้อย หรือว่าต่ำกว่านิดนึงนะครับเผื่อดาวโจนส์ฟิวเจอร์เด้งแต่ว่าเมื่อวันก่อนเราจะพบว่าดาวโจนส์ฟิวเจอร์ลงบ้านเราไม่ได้ลง
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าช่องทางเนี่ยเหล่านี้เนี่ยเอาไว้ระวังเป็นระยะเท่านั้นเองนะครับว่าเอ๊ะดาวโจนส์ฟิวเจอร์ยังไม่ได้ลงนะเดี๋ยวมันจะมีวันที่ลงแล้วเราค่อยเล่นแต่ว่าถ้า
อืม ครับ
SET Index จริงๆนะครับตัว SET Index จริงๆที่กำลังโชว์ภาพอยู่เนี่ยมันถอยลงมาวูบเดียวนะครับที่ พันพันหกร้อยเก้าสิบแล้วก็ตีกลับเลย
แล้วก็ไม่หลุดนะไม่ปิด
นะครับ
gap ด้วยไม่หลุดด้วย
อ่าใช่ครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าในความเห็นผมเนี่ยเซ็ตผมถึงบอกว่าเหนียวนะครับแต่บนความเหนียวเนี่ยเราไปดู
อืม
weekly chart นะครับ weekly chart ถ้าหากว่ากลุ่มตัวใหญ่ๆของพลังงานเนี่ยไม่ได้ break out up ในระยะกลางนะครับ ภาพของ weekly chart ตรงนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในโซนสูงอยู่อย่างนั้น นะครับดังภาพที่เห็นนี่เดี๋ยวนะครับ
ครับ
ยังไม่มาอ่ะเห็นนะฮะคืออยู่ในโซนสูงอย่างนี้จนจนระดับอะไร จนระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด ก็ยังอยู่ในโซนสูงอยู่ดีเพียงแต่ว่ามันมันไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะลงทันทีแต่ว่าในระยะกลางเนี่ยมันยังมีปัญหาที่ว่ามันมีแค่ว่าวิ่งขึ้นไปเกิน
ครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด นะครับแล้วก็ตกลงมาใหม่แล้วก็เป็นบูนะครับเป็นบูชั่วคราวหรือว่าไม่ไม่เกินเลยแล้วก็เริ่มตกลงไปทีนี้คำว่าเริ่มตกลงไปเนี่ยมันไม่ลงสักทีเราจะต้องรอสัญญาณหนึ่งที่เรียกว่าสัญญาณความเป็นไปได้ทุกครั้งที่มีความเป็นไปได้เราก็หนีออกมานะครับเสร็จแล้วถ้ามันลงจริงๆนะครับเราก็อัปเดตไปแต่ถ้ามันไม่ไม่ลงจริงๆเราก็เลือกตัวเทรดเข้าไปเรื่อยๆนี่คือเหตุผลว่าทำไมนะครับตั้งแต่สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเวลาอ่อนตัวเนี่ยแม้จะมองว่าอาจจะจบรอบได้แต่ว่าก็มีตัวให้เทรดตลอดเพื่อกันการตกรถนั่นเองเพราะฉะนั้นเข้ามาประเด็นในวันนี้เลยนะครับว่า
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
SET Index เอ่อเล็กกี่นาทีครับคุณ ครับ
ห้าหกนาทีได้เลยครับ
ครับ SET Index ในวันนี้ถ้าขึ้นต่อนะครับแนวที่เป็น resistance ก่อนนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ นะเอาเป็น
ครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า นะครับส่วนแนวแนวที่ไอ้ที่เป็น resistance เนี่ยถามว่าเอาไว้ทำอะไร
อืม
resistance นี้น่าจะเอาไว้ ลดพอร์ตด้วย นะครับคือบาง
อืม
resistance เนี่ยมัน อ่าบาง resistance เนี่ยมันไม่น่าลดพอร์ต เพราะมันอาจจะเกินได้แต่
ครับ
resistance เนี่ยน่าจะลดพอร์ตนะครับตรงหนึ่งพันเจ็ดร้อย
ครับ
เพราะว่ามันตรงกับหัวนี้ด้วย
แล้วแล้วถ้าใครพอร์ตว่างแล้วล่ะครับถ้าใครพอร์ตว่างแล้วทำยังไง
โดยหลักการพอร์ตว่างก็อย่างที่ผมคุยนะครับคือจะต้องหาตัว หนึ่งถึงสอง ตัวเนี่ยเทรดไว้คือวิธีการเนี่ยถ้าคุณเอกวิทยาจำได้จะพบว่าตอนที่ดัชนีสูงๆเนี่ยสมัยก่อนนะเราก็จะบอกว่าขึ้นขายอย่างเดียวลงไม่ซื้อจบ
อืม อืม อ่าอ่าเดี๋ยวนี้ทำอย่างนั้นไม่ได้หุ้นมันแปดร้อยกว่าตัวเดี๋ยวนี้หุ้นมันแปดร้อยกว่าตัวทำอย่างนั้นไม่ได้
นะครับ อ่า ใช่ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้ามันไม่จบจริงมันยังมีตัวเล่นมันต้องกันไว้นะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่ใช่
ถ้าหากว่าเราเอ่อดังที่ผมคุยเป็นเดือนมาแล้วว่าขณะที่ขึ้นเนี่ยเราเอาหุ้นที่เป็น negative ออกจากพอร์ต นะครับแล้วขณะที่ยังไม่ได้ลงนะฮะหรือว่า
ครับ
sideway หรือว่าอ่อนตัวเข้า support ธรรมดาเนี่ยเราจะต้องเอาหุ้น positive เข้า
นี่
เพื่อเหมือนกับเอาน้ำเสียออกเอาน้ำดีเข้าอ่ะ
ใช่คุณกีรตินิดนึงขอขัดนิดนึงนะครับขออนุญาตขยายความตรงนี้ให้ท่านนักทุนนะฮะตรงนี้ฟังคุณกีรติให้ดีนะครับคือใครที่
อ่า ครับ
เป็นนักทุนรายบุคคลเนี่ยบางคนเวลาเสพข้อมูลเนี่ย จะจะติดในการเสพว่าเฮ้ยตรงนี้แพงต้องขายหมดตรงนี้ถูกต้องขายหมด ยุคหนึ่งในตลาดหุ้นไทยใช้ได้โดยเฉพาะในยุคที่มีบริษัท จดทะเบียนประมาณสักสองร้อยกว่าบริษัทนะครับเพราะมันจะขึ้นเป็นแผงลงเป็นแผง
ใช่ครับ
นะครับยกเว้นบูริชจริงๆในยุคพันเจ็ดกว่ารอบแรกนะอันนั้นก็ขึ้นแบงก์อย่างเดียวนะครับใครใครอยู่นานคงจำได้คุณกีรติจำได้แน่นอนแต่ยุคนี้ไม่ใช่นะฮะคือคุณต้องเล่นสองมุมนะมุมแรกก็คือคุณต้องรู้ว่าตอนนี้คุณเล่นภายใต้ความเสี่ยงอะไรมุมที่สองเนื่องจากหุ้นมันแปดร้อยตัวนะครับมันจะต้องมีตัวในการเทรดได้อันนี้ต้องฟัง ติให้ดีนะครับ และที่เป็นเป็นกลยุทธ์ในการขยายความใครใครฟังไม่ทันหรือเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวต้องย้อนมองย้อนข้างหลังนะครับ เพราะที่ที่ขยายความเรื่องนี้เพราะว่าผมพบบ่อยฮะนักทุนที่ไม่ประสบความสำเร็จในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านนี้เพราะว่าตลาดมัน sideway ไม่ได้เจอสาเหตุอย่างเงี้ยแหละครับไปซื้อปุ๊บเดี๋ยวลงไปขายปุ๊บเดี๋ยวขึ้นแต่พอไปเจาะลึกๆมันเป็นสาเหตุที่ อย่างที่ผมขยายความลองลองไปฟังย้อนหลังดูนะครับเชิญครับคุณกีรติ
ครับคือเป็นเวลาเป็นปีมาแล้วนะประมาณสี่ห้า
ฮะ
ปีมาเนี่ยนะครับที่ตลาดเนี่ยไม่ได้ขึ้นลงหมดนะยกเว้นตลาดที่เป็น
ฮะ
bearish จริงแรงๆจริงๆนะครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นในในในช่วงที่ตลาดไม่ได้ลงแรงจริงๆเนี่ยถ้าหากว่าเราเนี่ยไปเล่นตามเซ็ตแล้วไปพยากรณ์ว่าเซ็ตจะลงหรือว่าเซ็ตเป็น bottom เนี่ยเอาเป็นเซ็ตจะลงก่อนตรง peak เนี่ยเราจะพบว่าถ้าหากว่าเซ็ตไม่ได้ลงเนี่ยเราจะเสียโอกาสไปดังนั้นในภาวะหลังหลายๆปีมาเนี่ยมันจะต้องตรวจหาหุ้นที่เป็นขาขึ้นกับหุ้นที่เป็นขาลงออกให้ได้
ครับ
นะครับไม่งั้นมันมันก็จะแบบแป๊กอยู่อย่างนั้นนะครับเพราะดัชนีมันไม่ได้ไปไหนดังนั้นการที่เราไปตรวจหุ้นขาขึ้นขาลงขาลงเสร็จเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือแม้ว่าเราคิดว่าตลาดเนี่ยอาจจะใกล้
อืม
peak มันยังมีตัวกันเหนียวว่าเอ๊ะเกิดเราคิดผิดนะมันยังมีหุ้นอยู่ นะนอกจากนั้นยังเป็นประสิทธิภาพของการเทรดด้วยว่าบางทีเซ็ตเนี่ยถ้าขึ้นอยู่นะแต่ว่าถ้าเราเลือกผิดตัวมันก็ไม่ไปไหน
อืม
เพราะฉะนั้นมันต้องคัดหุ้นขาลงออกดังนั้นนะครับแต่โดยหลักการของเซ็ตนะครับ
ครับ
เอ่อผมเข้าไปในระดับนาทีก่อนนะครับ ครับถ้าวันนี้เซ็ตถอยเนี่ยนะตัว Basic Support ของเซ็ตแทบจะไม่ค่อยในระยะหลังไม่ค่อยมี significant นะครับนะอย่างเช่น ตรง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด นะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม อย่างเงี้ยนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับเราบอกได้อันหนึ่งนะครับคุณเอกพิยาว่า
ครับ
ถ้าในสัปดาห์นี้เนี่ยเกิดเซ็ตลงมาต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ตัวเลข Trailing Stop ของเซ็ตจะเป็นตัวเลขนี้สำหรับผม
ครับ
นะคือต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ปุ๊บเนี่ย ให้หันมา sell on strength โดยหลักการใหญ่ของเซ็ตเพราะว่ากลัวขาลง
อืม
นะเพราะว่ากลัวขาลงชั่วคราวมันจะกลัวเป็นระยะนะครับแต่ถ้าไม่แล้วเนี่ยไม่หลุด
อืม
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบจุดเก้าเก้า ก็คือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ แล้วกันนะครับ
ครับ
ให้เล่นไปก่อนแต่เวลาเล่นเนี่ย ขึ้นเนี่ยให้เลิกตัว negative แต่ให้ run ด้วยการเอาน้ำใหม่เข้ามาที่เป็น positive ซึ่งเดี๋ยวเราคุยนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขวันนี้ก็คือเล่นไปถ้าอยู่เหนือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับแล้ว selective ดังนี้โดยหลักการนะครับก็คือเอ่อจะมีกลุ่ม energy ตัวเล็กนะซึ่งเราก็ต้องดูปริมาณการเทรดด้วยนะครับว่าคนที่เทรดเยอะเล่น energy ตัวเล็กไม่ได้แต่มันมี energy ตัวใหญ่ที่เป็นหุ้นหลักๆที่เอ่ยชื่อแล้วทุกคนรู้จัก นะครับหุ้นดังๆนะครับแล้วก็
ครับ
ตัวอื่นๆเนี่ยที่เป็นขาขึ้นเนี่ยก็เป็น commerce ตัวเล็กนะครับแล้วก็
อืม
commerce ตัวมหึมา
ครับ
อ่ามีอีกนะครับ commerce ตัวเล็ก commerce ตัวมหึมาแล้วก็ finance เนี่ยก็เป็นตัวเดิมที่เราคุยมาสามสามอาทิตย์
ครับ นี่ นี่ต้องเรียนท่านนักทุนคือ กีรติเขาต้องการย้ำว่ามันเลือกเล่นรายตัวได้บางตัวนะครับไม่ได้ต้องการชี้นำราคาหุ้นนะครับอันนี้ต้องต้องย้ำนะครับเพราะช่วงนี้
คือถ้าเรา
ช่วงช่วงนี้เนี่ยเรื่องนี้ต้องต้องสติ๊กนิดหนึ่งครับเพราะว่าเอ่อในเรื่องของการชี้นำราคาหุ้นเกิดขึ้นเยอะครับในหลายๆที่นะครับครับ
ครับ คือถ้าเราเลือกผิดตัวเนี่ย เกิดไปเลือกหุ้นที่เป็นขาลงเวลาผิดมันจะออกยากและบางทีเซ็ตวิ่งขึ้นมันก็ไม่ขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นการเลือกตัวเนี่ยมีผลมา สามสี่ ปีแล้วนะครับสรุปละสรุปกลยุทธ์ก็คือเซ็ตอยู่ในโซนสูงนะครับและก็ ต้องระวังการอาจจะพีคได้ทุกเมื่อนะครับ
ครับ
โดยในวันนี้และสัปดาห์นี้เนี่ยให้ระวังโซนแถว หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด เก้าพันเจ็ดร้อยสิบ ถึง สิบห้า พอนะครับพอเหนือกว่านั้นโดยหลักการของเซ็ตถ้าเป็นสมัยก่อนก็คือไม่ตาม
ครับ
นะครับแต่เป็นสมัยนี้เนี่ยให้เลือกเป็นตัวตัวแล้วเวลาลงเนี่ยแม้จะมี support หนึ่งพันหกร้อย เก้าสิบแปด หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม นะฮะแต่ว่าเวลาเทรดจริงๆให้เลือกตัวดังที่กล่าวแล้วก็ไปดู
ครับ ได้ครับ
support resistance รายตัวครับกลยุทธ์คือถ้ายังไม่หลุด หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ให้ selective buy ไปก่อนแต่ถ้าขึ้นแรงๆเนี่ยให้รอวันที่ดาวโจนส์ลงแล้วค่อยเทรดนะครับ
ได้ครับ ได้ครับแล้วเดี๋ยววันอังคารเย็นๆพบกันอีกครั้งครับขอบคุณครับคุณกีรติครับเช้านี้ครับ
ครับผม